สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนนะครับ พามาอยู่ที่ ตำบลพงตะเอี่ยมอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ พามาดูสวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับสองไร่ สามสิบเก้าตารางวานะครับ ก็จะติดถนนลาดยางเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะกว้างตั้งแต่ นะครับเสาแดงๆนู่นนะฮะ ยาวมาถึง กอไผ่นี่นะครับหน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับก็จะมีทุเรียนที่ มีเล็กมีใหญ่นะครับตอนนี้ก็กำลังให้ผลผลิตเลยนะครับ นี่ครับ ทุเรียนกำลัง เอ่อมีผลแล้วนะฮะ มีทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ มีต้น ที่ได้ผลผลิตแล้วประมาณสี่ต้นนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะฮะ ไม่เปี่ยวนะครับ มีบ้านคนรอบเลยนะฮะ เข้าจากถนนเส้นสามสิบสี่มาประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ เดินทางสะดวกมากเลย เปิดขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้สามารถคุยเจรจากับเจ้าของได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคก็จะมีคันนะฮะ ทำเป็นคันไว้ วางระบบ น้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุเรียนประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับ ต้นนี้ก็จะ ลูกเริ่มโตแล้วนะครับ ซื้อตอนนี้ก็ได้ผลผลิตเลยนะครับ นะครับมีกำลังมีลูกเลยทุเรียน นี่ครับมีก็มีบ่อน้ำส่วนตัวนะฮะ บ่อน้ำนะครับ มีระบบน้ำระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ติดป่ายางด้วยนะครับผม อ่าจากเห็นดินที่ถมไว้นี่ฮะ เจ้าของได้ทำการถมแต่งเติมครับ ส่วนให้แลดูสวยนะ ครับที่โดยรอบก็มีเพื่อนบ้าน ไม่เปี่ยวนะครับ เอกสารสิทธิ์นี่เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังหาสวนแปลงเล็กๆนะครับวัยเกษียณ ไม่ใหญ่นะครับแปลงไม่ใหญ่ มีทุเรียนได้ผลผลิตแล้ว ดูแลง่ายนะครับแปลงเล็กๆ นี่ครับ ทุเรียน ก็ได้ผลผลิตแล้ว ประมาณสี่ต้นนะครับเป็นต้นใหญ่ที่เหลือก็เป็นทุเรียนประมาณ สองปีนะฮะสองปีกว่าๆเราไปดูด้านข้างกันนะครับ นี่ฮะก็จะมี รางตรงนี้นะฮะ ก็จะทำคันไว้นะทำราง ทำรางนี่จะมีน้ำช่วงหน้าฝนนะครับ เจ้าของได้ทำ ท่อฝังไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ เจ๋วเลยครับ ด้านหลังนี่ หน้าน้ำมาไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเลยนะครับ วางระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับฝังท่อ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จอพร้อมโอนเลยนะฮะ นี่ครับ เอาชมพื้นที่โดยรอบนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับที่จะเข้าชมก็ โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับติดต่อมาได้ โดยตรงนะครับโทรมาที่ผมเลยนะฮะ สวนทุเรียนแปลงไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ สองไร่ วางระบบ ระบายน้ำไว้ให้แล้วนะฮะ กันน้ำหลากนะครับ กันน้ำท่วม นี่ก็เป็นท่อ ขอบเขตก็ตรงนี้เลยฮะ เสานี่นะครับ ยิงตรงไปถึง หน้าทางนู่นเลยนะครับ ติดลาดยาง สวยนะครับร่มรื่น อย่าลืมนะครับเปิดขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนนะครับนสสี่จ สนใจก็นัดชมได้เลยนะครับ โทรมาที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมมากเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ